คุณรู้หรือไม่ว่าใครคือนักแคสเกมที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศไทย stufox Top 10 เสนอ 10 อันดับยูทูบเบอร์นักแคสเกมที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศไทย 10 อันดับยูทูบเบอร์นักแคสเกมที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศไทย ข้อมูลวันที่ 5 เดือนสิงหาคม 2565 ซึ่งข้อมูลนี้นะครับย่อมมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการจัดอันดับในครั้งนี้จะเฉพาะยูทูบเบอร์ที่มีการเปิดเผยยอดผู้ติดตามเพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดขออภัยถ้าไม่ถูกใจขอโทษด้วยนะจ๊ะ ก่อนจะไปชมอย่าลืมกด Subscribe Like and Share ให้ช่อง stufox ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go อันดับที่ 10 ช่องพิมพ์ครุงจำนวนผู้ติดตาม 6,270,000 คน
คุณผู้ชมรอดูนะ ถ้ามันไม่แบกนะคือด่ามันได้เลยนะเฮ้ยไอ้หนุ่มผู้ชายอ่ะเอ็งบอกว่าเอ็งจะแบกอ่ะมึงทำให้ได้นะเว้ยไม่งั้นมึงอายคนดูนะเว้ย
เฮ้ยพี่ชายดู
เออมึงทำไม่ได้มึงอายคนดูเลย
ช่องพิมพ์คุงลงคลิปแรกวันที่ 21 พฤษภาคม 2013 ปัจจุบันอายุช่อง 9 ปี จำนวนคลิปทั้งหมด 1,421 คลิป มียอดวิวรวม 1,500 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 6,270,000 คน อันดับที่ 9 ช่องโลเกตจำนวนผู้ติดตาม 6,740,000 คน
เฮียมันกะเอากูตาย
ก็ท่าเรือไง
อ้าวเฮ้ย ใจเย็นนะพี่ แตกไปดิ
ใช่ผมฟังไปเป็นชั่วโมงไม่เจอคนที่มา
ช่องโลเกตลงคลิปแรกวันที่ 19 เมษายน 2017 ปัจจุบันอายุช่อง 5 ปี จำนวนคลิปทั้งหมด 1,546 คลิป มียอดวิวรวม 1,353 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 6,740,000 คน อันดับที่ 8 ช่อง MNJ TV จำนวนผู้ติดตาม 7,90,000 คน
โอเคมากล้าจะเล่นแบบไหนกล้าบอกพี่มาเลย
เอาแบบที่พี่ถนัดเลยผมได้ทุกแบบอยู่แล้ว
งั้นเอาแบบที่กล้าถนัดเลยพี่ได้ทุกแบบอยู่ละ
เอาอย่างนี้ยิงให้ตายก็พอพี่วัดกันที่คำว่าชนะหรือแพ้ตอนมันขึ้นตอนจบเกมอะพี่นั่นคือข้อกำหนด
ช่อง MNJ TV ลงคลิปแรกวันที่ 29 สิงหาคม 2017 ปัจจุบันอายุช่อง 5 ปี จำนวนคลิปทั้งหมด 1,173 คลิป มียอดวิวรวม 1,063 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 7,90,000 คน อันดับที่ 7 ช่อง Hard Locker จำนวนผู้ติดตาม 7,940,000 คน
ไอ้นะ
รอบนี้ผมจะฟังพี่ฟุกทุกอย่าง
จุดเดินเปล่าเต้พี่กิฟเอาอีกแล้วพี่กิฟเนียน
พี่กิฟจะฆ่าผมเหรอ
เฉยเลยอย่านะ
อย่านะ
ช่อง Hard Locker ลงคลิปแรกวันที่ 4 ธันวาคม 2012 ปัจจุบันอายุช่อง 10 ปี จำนวนคลิปทั้งหมด 2,185 คลิป มียอดวิวรวม 2,826 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 7,940,000 คน อันดับที่ 6 ช่อง CGGG จำนวนผู้ติดตาม 8,080,000 คน
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนิกะ MKK EP ที่ 2 นะครับ นี่ก็เป็นวันที่ 2 หลังจากที่เราปล้นธนาคารมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะไปทำภารกิจโซโล่เดี่ยว ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ
ช่อง CGG ลงคลิปแรกวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2016 ปัจจุบันอายุช่อง 6 ปี จำนวนคลิปทั้งหมด 850 คลิป มียอดวิวรวม 1,028 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 8,080,000 คน อันดับที่ 5 ช่อง 1412 จำนวนผู้ติดตาม 8,290,000 คน
เพราะเนื่องจากว่าใน EP ล่าสุดที่ผมหนีความผิดไปขโมยรถของดูไว้ และโอเวอร์ที่ทำการจับมือร่วมกับดูไว้เพื่อที่จะตามล่าฆ่าผมที่ทำการขโมยรถ R34 ของใครไม่รู้นะครับรู้แต่
ช่อง 1412 ลงคลิปแรกวันที่ 30 พฤษภาคม 2016 ปัจจุบันอายุช่อง 6 ปี จำนวนคลิปทั้งหมด 1,321 คลิป มียอดวิวรวม 1,487 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 8,290,000 คน อันดับที่ 4 ช่องพดพลาซ่าจำนวนผู้ติดตาม 8,320,000 คน
ด้านขวามีคนลงครับผมจังหวะนี้สลับสับยิง สับยิง สับยิง ล้มหนึ่งฮะ
ช่องพดพาซ่าลงคลิปแรกวันที่ 25 ธันวาคม 2015 ปัจจุบันอายุช่อง 7 ปี จำนวนคลิปทั้งหมด 1,949 คลิป มียอดวิวรวม 2,132 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 8,320,000 คน อันดับที่ 3 ช่อง UDI X2 จำนวนผู้ติดตาม 8,860,000 คน
กาดกระสุนกาดกระสุนแล้วจุกหลบ กาดกระสุน ตายไหมตายตาย โอเคเราสามารถกระโดดได้ด้วยนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ไงกระโดดได้
ช่อง UDI X2 ลงคลิปแรกวันที่ 4 มกราคม 2018 ปัจจุบันอายุช่อง 4 ปี จำนวนคลิปทั้งหมด 911 คลิป มียอดวิวรวม 1,352 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 8,860,000 คน อันดับที่ 2 ช่อง RUOK จำนวนผู้ติดตาม 10 ล้านคน ช่อง RUOK ลงคลิปแรกวันที่ 12 มกราคม 2019 ปัจจุบันอายุช่อง 3 ปี จำนวนคลิปทั้งหมด 145 คลิป มียอดวิวรวม 628 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 10 ล้านคน และอันดับที่ 1 ได้แก่ช่อง C Bing C จำนวนผู้ติดตาม 16 ล้าน4แสนคน
ฉันเจอทางใหม่ เส้นทางใหม่มี safe zone เฮ้ย เสร็จสมบูรณ์ พวกเราหาทางออกได้แล้วพี่กิต
ช่อง C Bing C ลงคลิปแรกวันที่ 2 เมษายน 2014 ปัจจุบันอายุช่อง 8 ปี จำนวนคลิปทั้งหมด 2,758 คลิป มียอดวิวรวม 8,298 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 16 ล้าน4แสนคน จึงเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะอยู่ในอันดับที่ 1 ในการจัดอันดับในครั้งนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีช่องใดที่อยู่ที่ 1 ในใจคุณ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะจ๊ะ ถ้าหากว่าคุณชอบการจัดอันดับแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe Like and Share ให้ช่อง stufox ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการจัดอันดับในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมดีใจมากๆ ที่พวกคุณดูมาจนถึงตรงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีวัสัน